รถเยอะไม่มีที่ ของเยอะด้วย
เขารีบไปไหนอ่ะ มาส่งนี่เหรอ
โอ้ย ของหนักด้วย เยอะด้วย อันนี้ส่งเอง อันนั้นเดี๋ยวเอาโค้ดให้สแกน โหหนักนี่หนัก เก้าสิบ
อันนี้ส่งบิลรวมกันเลยใช่ไหม
อันนี้ไม่ไม่อันนี้ทีอัน
อันนี้แยกสองชิ้นจ่ายก่อนเนาะ
ครับ ครับครับ
แต่ว่าอันนี้ส่งบิลใช่ไหม โอเค
อันนี้เป็นช้อปปิ้ง
เก้าสิบ
เก้าสิบบาทนะ เรียบร้อยครับเก้าสิบ ขอบคุณครับ เรียบร้อย <coughs> ส่งสามชิ้น โอ้ ปวดหัวเลยรถจอดเยอะเพราะว่าเรามาสายแล้วเนี่ยตอนนี้เราจะสี่โมงแล้วไม่นี่นี่บ่ายสามโมงครึ่ง อ๋อวันนี้วันจันทร์นะวันจันทร์คนส่งของเยอะโอเคไปละ